สวัสดีครับ ผมปิยะน้ำดื่มสุขใจนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมมีความลับจะบอกนะครับ ความลับของผมที่จะบอกในวันนี้นะครับก็คือ สิ่งที่ดีที่สุด ยังไม่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ครับ ผมมีคำถามที่อยากนำ เสนอในวันนี้ก็คือว่านะครับ คุณคิดว่า รถยนต์ รุ่นไหนเป็นรถยนต์ที่ดีที่สุดในโลกครับ คำตอบก็คือ รถยนต์ที่ดีที่สุดในโลกยังไม่ออกมาครับ ย้อนกลับไปนะครับเมื่อปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก คาร์ล เบนซ์นะครับ ซึ่งเป็นวิศวกรชาวเยอรมันนะครับ ได้ ผลิตรถยนต์คันแรกที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์และสามารถวิ่งได้บนโลกใบนี้นะครับ ปัจจุบันก็มีการพัฒนา เรื่อยมาและมีหลายค่ายหลายยี่ห้อทำออกมาขายในท้องตลาดให้คนทั่วโลกได้ขับกัน และเป็นนวัตกรรมที่มีการปรับปรุงและพัฒนาการอยู่ตลอดเวลานะครับ ฉะนั้นรถยนต์ที่ดีที่สุดในโลกยังไม่ออกมาครับ และข่าวดีไปกว่านั้นนะครับก็คือ อีลอน มัสก์นะครับ ก็กำลังนะครับผลิตรถยนต์ที่สามารถขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า และจะนำออกมาจำหน่าย และให้ผู้คนทั่วโลกได้ขับกันในเร็วนี้นะครับ นั่นหมายความว่า ทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้ล้วนมีการปรับปรุงและพัฒนาให้ดีขึ้นได้อยู่ตลอดเวลาครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ คุณคิดว่าโทรศัพท์รุ่นไหนเป็นโทรศัพท์รุ่น ที่ดีที่สุดในโลก คำตอบก็คือโทรศัพท์รุ่นยี่ห้อ ที่ดีที่สุดในโลกยังไม่ออกมาครับ เพราะทุกสิ่งอย่างล้วนมีการปรับปรุงและพัฒนาการอยู่ตลอดเวลาครับ อย่างเมื่อสมัยก่อนนะครับ โนเกีย สามสามหนึ่งศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ผมเคยใช้และใช้จีบสาวตอนใหม่ๆนะครับ ตอนนั้นก็ฮิตมาก ปัจจุบันรุ่นนี้ก็ได้ตกยุคและจางหายไปจากท้องตลาดเรียบร้อยแล้วครับ iPad นะครับ ไม่ใช่แท็บเล็ตเครื่องแรกของโลก iPod ไม่ใช่เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ของโลก iPhone ไม่ใช่เครื่องโทรศัพท์เครื่องแรกของโลก แต่ทั้ง iPod iPad และ iPhone ล้วนเป็นนวัตกรรม ที่โดนใจคนทั่วโลก และทำได้ดีกว่าของเดิมที่ มีอยู่ในท้องตลาดอยู่แล้ว นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่าสิ่งที่ดีที่สุดในโลก ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ ทุกสิ่งอย่างสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและพัฒนาให้ดีขึ้นได้นะครับ รวมทั้งนะครับ ตัวของเราเองเช่นกันครับ วันนี้นะครับ ต้องดีกว่าเมื่อวานนะครับ และพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้นะครับ อะไรก็ตามนะครับที่เป็นสิ่งประดิษฐ์ของท่านที่อยู่ในหัวสมองของท่านนะครับ ถ้าคุณมีแผนการ มีสิ่งประดิษฐ์ มีนวัตกรรม มีแนวคิดในการแก้ปัญหา มีไอเดียอะไรต่างๆ ผมอยากให้คุณนะครับ รีบทำซะนะครับ และรีบนำมันมาเปลี่ยนแปลง สังคม ประเทศและโลกใบนี้ซะนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ทุกสิ่งอย่างหรือโลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นนะครับ อย่ามัวแต่เก็บไว้นะครับนำมันรีบมานำมันออกมานะครับ อย่ารอให้ทุกอย่างพร้อมแล้วค่อยทำนะครับ อย่ารอให้เศรษฐกิจดีก่อนค่อยทำ อย่ารอให้มีความรู้ก่อนค่อยทำ อย่ารอ ให้มีเงินทุนก่อนค่อยทำนะครับ ทำมันไปทั้งๆที่ยังไม่พร้อมนี่แหละครับ แล้วทุกสิ่งอย่างมันจะพร้อมเอง ทุกสิ่งอย่างมันจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้เองนะครับ ไม่มีวันนี้สองครั้งในชีวิตเรานะครับ ท่านทราบหรือไม่ครับว่า ตอนนี้นะครับ มีคนป่วยที่นอนอยู่ โรงพยาบาลทั่วโลกที่ก่อนสิ้นใจมีอยู่เป็นหลักร้อยหลักพันล้านคนนะครับ ซึ่งเขาอยากมีโอกาสเหมือนกับเราแล้วเขาไม่มีนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าคุณยังมีโอกาสนะครับ ต้องรีบทำนะครับ อย่าทำให้ชีวิตพังนะครับ เพราะไม่มีวันนี้สองครั้งในชีวิตเรานะครับ ผมเองนะครับก็ไม่ได้พร้อมถึงทำนะครับ อยากทำอะไรก็ต้องทำนะครับ สามสิบกว่านะครับ อยากมีอะไรคิดฝันทำเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการ แล้วเราก็จะได้ในสิ่งที่เราปรารถนานะครับ คนรวยจะไม่รอนะครับ คนรวยจะไม่รอ เพราะคนที่รอส่วนใหญ่จะไม่รวยครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากบอกไว้นะครับว่า เพราะคนที่รู้จุดหมายปลายทางคือคนที่เดินทางไปได้ไกลที่สุด ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับนี้สวัสดีครับ